บริเวณของห้วยขวางกันนะครับ
ไปดูลาดพร้าว64หน่อยมันท่วมนานแล้ว
โอเคเดี๋ยวไป
ไม่ไปแล้วไปมาตรงนี้บ่อยแล้วกัน
ลาดพร้าว64นะ ท่วมเยอะเลย เนี่ยก็สมควรให้ชาวบ้านเขาด่านะ เพราะเราจะไปโกรธพี่มอไซค์นะก็เดี๋ยวต้องหาทางแก้ทุกอย่างมันแก้ได้มันคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ อันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากศรีราชานะครับพอดีมี ภารกิจตอนบ่าย ก็เข้ามาก็รีบ ซึ่งมาถึงปุ๊บก็ปรากฏว่ามีฝนตกหนักเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ประชาสงเคราะห์นะก็ น้ำท่วมหนักนะโอ้ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนนะครับก็เข้าใจว่าฝนตกหนักมากเดี๋ยว กำลังจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปหาท่านรองวิษณุอยู่ที่ว่าตอนนี้น่าอยู่ที่ธรรมระ ที่เราไปคราวที่แล้วแล้วก็ น้ำท่วมหนักเข้าบ้านคนด้วย เดี๋ยวไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ตาม
เฮ้ยสำนักระบายน้ำไปพวกเรา ให้กำลังใจนะสู้ๆ
ก็ลอง
เข้าบ้านเลยเหรอขอโทษทีนะ โอ้แย่เลยครับ
นี่เป็นท่อในน้ำดันก็ท่อในบ้านนะ
อ๋อเข้าได้ไงเนี่ย
อยู่ในบ้านท่อใน
อ๋อมีเขื่อนมันดันเข้าไปใช่ไหม
บ้าน
ขอโทษทีนะทุกคน แย่เลย โอ้น้ำมันดันท่อลอดเข้าไปเขาบ้านเขาไม่เขื่อนเลยนะ แต่มันดันท่อเข้าไป พี่แดง น้ำไม่ลดไม่ต้องกลับนะ
ไม่กลับครับไม่กลับอยู่แล้วจานนะจานแฟนคลับ
โอเคอยู่นี่แหละ อยู่กับชาวบ้านไป ครับ
ครับ
สวัสดีจ้ะ
หอการค้าก็ครึ่งขาเลยใช่ค่ะว่า
หนักเลยใช่ มันต่อเนื่องกันน่ะ แต่ของค้ายังไม่เสร็จเพราะว่ามันมีปัญหาเนี่ยคราวที่แล้วเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรขอค้าหาอะไรกินก่อน
ใช่หอการค้าหนูไปมาเมื่อกี้ตรงนี้เลยแต่ว่ามันจะเป็นแอ่งแค่ตรงหน้ามอค่ะ
ร้านหากินเนี่ย ใช่ใช่ ได้ได้ ก็ดีครับรถปั๊มนี่ก็เป็นที่จอดรถชั่วคราวเนาะ
เขามาดูผู้ว่า
เผื่อใครมาเข้าห้องน้ำก็ ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป ส่วนคนที่ขับสวัสดีนะครับ
ผมครับ
สวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
อยากจะถ่าย
ได้เลยถ่ายดีมาดีถ่ายดี
เกิดปัญหามานานแล้วนะคะเนี่ย
โทรศัพท์อยู่ไหนเอา
เดี๋ยวต้องแก้ได้ต้องแก้ได้
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับผู้ว่าอุตส่าห์มาลง
โอเคนะครับ โอ้ยเป็นหน้าที่ผมไม่ต้องขอบคุณเลย หน้าที่ผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับที่อดทนกันนะขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะครับช่วยกัน
ก็โอ้ยไม่เป็นไรครับโอ้ย ว่ามาก็ดีใจแล้วครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรากำลังไปลาดพร้าว64อยู่ครับ ก็เมื่อกี้แวะดูจริงแล้วเมื่อกี้ท่วมหนักก็มีประชาสงเคราะห์ แล้วก็มา อะไรนะ ประชาสุข แล้วก็วิภาวดีประชาสงเคราะห์เมื่อกี้ไปดูก็หายหมดละแต่ที่หนักอันนึงคือหอการค้า หอการค้าก็ต้องรบกวนขอเวลาแป๊บนึงละกำลังลุยลอกท่ออยู่มันเป็นจุดต่ำแล้วมันเป็นจุดที่ไม่ได้ลอกท่อมานานก็ขอชาวหอการค้ารอนิดนึง นะจะพยายามเร่งทำให้ ส่วนเมื่อกี้มาวิภาวดีก็ ดีขึ้น น่าจบภายใน1 ชั่วโมงนะครับบางเบาลง แล้วก็ไปลาดพร้าว 64นะ ที่มีพี่วินเคยมาบอกปัญหาไว้แล้วเมื่อกี้ก็มีคนบอกว่ายังท่วมอยู่ ทีแล้วว่าจะไปพรุ่งนี้เช้าสายๆ แต่ว่าวันนี้ก็ไหนๆก็ท่วมแล้วก็ลงไปดูเลย ก็ให้ทางที่ปรึกษาลงไปดูก่อนแล้ว ท่วมเยอะเลย
ประชาชน
เนี่ยก็สมควรให้ชาวบ้านเขาด่านะ เขาจะไปโกรธพี่มอเตอร์ไซค์นะพี่มอเตอร์ไซค์เขาว่าก็ถูกแล้วล่ะ เขาคงลำบากจริงแหละ นะ ก็เดี๋ยวต้องหาทางแก้ทุกอย่างมันแก้ได้มันคือวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์ ดีครับ ก็ไม่ได้เคยมาจริงไม่รู้นะว่าท่วมนะ บางทีมาซอยย่อยจะเซ็นเซอร์มันไม่ได้บอกนะทำโยธาเขต
ครับผม
นี่พี่
กอง
สกครับอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นลาดพร้าวไป4ไอ้ยลาดพร้าว64 แยก4
ที่มาด้วยกัน แล้วพอ 64เนี่ยคือระบบท่อเนี่ยมันค่อนข้างเล็กมันเป็นระบบเก่าแล้ว
กี่เซนครับ
ตรงเนี้ย ประมาณสัก60
พูดดังเลย
เซนครับ
60 เซนนะท่อเก่า
ครับ
แล้วก็แล้วมันจะไหลลงไงเนี่ยออกท่อเมน
ตรงนี้ฮะออกไปลาดพร้าวนะครับส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นออกไป โบริเวณท้ายซอยนี่ครับจะลงคลองลาดพร้าวจะมีเครื่อง
มันไม่ดึงไปคลองลาดพร้าวเลยอ่ะคลองลาดพร้าว
ดึงอยู่ครับตรงนี้
แล้วมันแบ่งยังไงอ่ะแบ่ง ส่วนหนึ่งลงคลองลาดพร้าวส่วนหนึ่งลง
ใช่ครับ เดี๋ยวดูตามแผนที่ ก็คือ ตรงคลองลาดพร้าวเนี่ยมันก็ระยะทางก็จะค่อนข้างไกล นะครับค่อนข้างไกลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะออกไปทาง ลาดพร้าวแต่ว่าบางทีถนนเนี่ยถ้าน้ำมันเต็มเนี่ย ตรงนี้เนื่องจากว่าพื้นที่เนี่ยมันต่ำมาก
ต่ำด้วยนะ
มันก็จะไหลลงมา
อ๋อดึงน้ำมาอยู่นี่เลย
ทุกแอเรียมันจะไหลลงมาตรงนี้หมดแต่เห็นว่าตัวอื่นมันจะไม่ค่อยท่วมนะมันจะมีตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยที่มันจะแห้ง
ระยะเร่งด่วนเนี่ยทางท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการให้ทำบ่อสูบไว้นะครับและจะตั้งเครื่องที่จะเร่งระบายน้ำในพื้นที่ และส่วนหนึ่งเราก็จะ ดึงน้ำส่วนหนึ่งเนี่ยออกถนนลาดพร้าวเพื่อไปออกคลองวัดตึกนะครับไปออกคลองแสนแสบทางด้านนู้นอีกทีอันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่เราจะดำเนินการ และระยะกลางต่อไปอาจจะต้องขยายท่อให้ใหญ่ขึ้น และเพิ่มช่องทางรับน้ำแล้วก็ระบายลงคลองลาดพร้าวต่อไปครับ
เอ๊ะแล้วฝั่งนู้นมันลงไหนกันไม่มีนะที่บอกกับ 80อ่ะ
ไม่มีก็ไปชนคลองลาดพร้าวอีกฮะคลองลาดพร้าวครับ
โอเค อ้าวอันนี้เอาเข้าเรดาร์นะ ประจำเลยเนี่ยเป็นพื้นที่ซ้ำซาก
ครับ ครับผม
ฝากเขาลองดูด้วยนะครับ
ครับครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวรายงานอันนี้จะตกหนักก็ต้องมาที่นี่มาประชาสงเคราะห์ประชาสุขแถวนั้นนะ
ครับ ครับครับ
โอเคได้ครับ ก็มาแล้วก็ต้องแก้ให้ได้เพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์มันน้ำมันต้องมีที่มาที่ไปนะลอง
ครับครับ
โอเคครับก็พักผ่อนพวกเรา ขอบคุณมากขอบคุณนะครับทุกคนนะขอบคุณนะฝากถึงประธานด้วยนะก็ลาดพร้าว64นะที่พี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
ใช่
แจ้งเหตุเราก็ขอบคุณครับที่ช่วยแจ้งเหตุนะเข้าใจเลยว่าทำไมถึงโมโหก็เพราะว่า มันน้ำท่วมจริงๆอ่ะเยอะด้วยนะครับ
มันก็เห็นแล้วก็น่ากลัวจริงๆครับคุณผู้ชม
ก็อย่าไปโกรธพี่เขาเลยนะครับเขาก็อุตส่าห์มาแจ้งให้เรา ถ้าเขาไม่มาแจ้งเราอาจจะไม่ได้มาวันนี้ก็ได้นะฮะก็ขอบคุณที่ช่วยแจ้งเหตุเข้ามา ใคร มีตรงไหนก็แจ้งเข้ามาเลยนะฮะพิมพ์เข้ามาก็ได้ ทุกคอมเมนต์เรามีคนอ่าน
ครับ
แต่มาจากตรงนี้เรามีประตูกั้นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีบ่อพัก
ทำเป็นประตูปิดเปิดครับผม
แต่คือน้ำมันไหลย้อนไหม
ไม่ย้อนครับเพราะว่า ทำประตูบล็อกไว้พอนั้นปุ๊บก็จะปิดล้น
ปิดแล้วก็ดูดเข้ามันแต่ว่ากำลังดูดมากี่คิวอะ
เข้า
เครื่องดูดอยู่ไหนเนี่ย
เครื่องดูดนี่มี 4 ตัวครับผม ตรงนี้ฝั่งนี้2
โอเคเดี๋ยวต้องดูใหม่มันต้องปรับปรุงตรงนี้ใหม่ แล้วมันอยู่ใกล้คลองมากเลยนะมันแปลกมากที่ท่วม โอเคสบายดีนะจ๊ะ
ชาวบ้านผมทักทาย
ไปแล้วผมไปแล้วงั้นเดี๋ยวหยุดได้ก็ดีเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเดี๋ยวจะนั่งมอเตอร์ไซค์กลับก็ทราบปัญหาแล้วเดี๋ยวจองเร่งแต่ว่าวันนี้ก็เมื่อคืนก็รถได้เร็วนะ แล้วก็ปั๊มมันทำงานดีไหมเนี่ย
ทำงานดีครับผม
ตำแหน่งนั้นมันขวางคนนะเขาบอกว่ามันขวางทางเดินไอ้เลยตัวสุดท้ายอ่ะตัวแรกอ่ะทางนู้นนะลองดูหน่อย แล้วก็จะต้องเพิ่มหรืออะไรก็เดี๋ยวว่าอีกทีนึง ตรงนี้รื้อไปแล้วนะเนี่ยแล้วนี่อะไรเขื่อน ไอ้ที่ทำเขื่อนทิ้งงานไปแล้ว ผู้รับเหมาทิ้งงาน ใช่ไหม
น่าจะ
เนี่ยไม่เกี่ยวกับเนี่ย แล้วลอกมีลอกคลองลาดพร้าวเนี่ย ยังไม่ลอก
ยังไม่ได้ลอก
โอเคเนี่ยพอปัญหาเขื่อนไม่เสร็จก็ลอกคลองไม่ได้น้ำก็ไหลช้ามันก็ดันเข้ามาในซอย เพราะเป็นปัญหาต่อเนื่องนะที่ต้องดูโอเคฝากด้วยนะครับพี่
ครับผม